สวัสดีครับ ผมนาย Phodsatorn Chomin ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/3 เลขที่ 2 วันนี้จะมาทำการนำเสนอเกี่ยวกับสารชีวโมเลกุลในชีวิตประจำวันนะครับ โดยวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับการเสียสภาพของโปรตีน และการใช้ไขมันในชีวิตประจำวันนะครับ การเปลี่ยนแปลงจากสภาพธรรมชาติของโปรตีนนะครับ มีผลทำให้โครงสร้างทางเคมีเปลี่ยนไป แต่ไม่ได้ไปทำลายพันธะเปปไทด์นะครับ สิ่งที่ถูกทำลายคือพันธะไฮโดรเจน ซึ่งเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างระดับต่างๆนะครับ เมื่อโครงสร้างมันถูกทำลายเนี่ย ก็จะเกิดการคลายตัว แล้วก็เปลี่ยนจากโครงสร้างเดิมนะครับ เป็นโครงสร้างใหม่ โดยการสูญเสียทางธรรมชาติของโปรตีนเนี่ย จะมีหลายปัจจัยนะครับ โดยปัจจัยแรกเนี่ย ก็คือความร้อน อุณหภูมิที่สูงขึ้นนะครับ จะทำให้พันธะไฮโดรเจนเนี่ย มันถูกทำลาย พอมันถูกทำลายปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนสภาพนะครับ แต่ถ้าหากว่าอุณหภูมิไม่สูงมากนัก มันก็จะสามารถผันกลับคืนได้ แต่ถ้าอุณหภูมิมันสูงมากแล้ว มันก็จะผันกลับไม่ได้นะครับ ตัวอย่างเช่น ไข่ดาวนะครับ เวลาเราทอดไข่ดาวเนี่ย ส่วนที่เป็นใสๆนะครับ มันก็จะเป็นสีขาวขึ้นมา เกิดเป็นเจลนะครับ ซึ่งถ้าเราทอดไปแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถเอาส่วนที่เป็นสีขาวของไข่ขาวเนี่ย กลับไปเป็นใสๆได้นะครับ หรือว่าจะเป็นการสุกของเนื้อสัตว์นะครับ เช่นกุ้งต้ม เวลาเราต้มกุ้งเนี่ย กุ้งอ่ะมันจะเปลี่ยนเป็นสีส้มใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย เราไม่สามารถเอากุ้งที่มันสุกแล้วเนี่ย กลับมาทำให้มันดิบได้นะครับ ก็คือการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติของโปรตีนแบบผันกลับไม่ได้นะครับ ต่อไปนะครับ ปัจจัย pH นะครับ ค่า pH ของโปรตีนที่พบในธรรมชาตินะครับ จะมีประจุรวมเป็นลบ ก็เหมือนนมครับ เวลามันมีประจุลบอย่างเดียวเนี่ย มันจะเกิดการผลักกันนะครับ ลบเจอลบ มันก็จะผลักกัน พอผลักกันเนี่ย มันก็จะผลักผลักผลัก แล้วก็จะกลายเป็นสีเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ เหมือนนมที่เป็นสีขาวทั้งแก้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับค่า pH เนี่ย โดยการเติมกรดลงไปนะครับ มันจะทำให้ประจุรวมโปรตีนเนี่ยเป็นศูนย์ พอประจุรวมโปรตีนเป็นศูนย์เนี่ย มันก็หมายความว่ามีประจุบวกและประจุลบที่มันเท่าๆกันนะครับ พอมีบวกกับลบที่มันเท่าๆกันเนี่ย แน่นอนครับ บวกกับลบเวลาเจอกันมันก็ดูดกันใช่ไหมครับ พอมันดูดกันปุ๊บมันก็จะจับตัวเป็นก้อน ไอ้พวกที่มันจับตัวเนี่ย มันก็จะเป็นก้อนแล้วก็ลงไปอยู่ข้างล่างนะครับ ส่วนไอ้พวกลบๆที่มันไม่ได้จับตัวกันน่ะ มันก็จะผลักๆกันแล้วก็ลอยขึ้นข้างบนครับ ซึ่งมันจะเกิดการแยกชั้นที่เราเรียกว่าการตกตะกอนนั่นเองครับ ปัจจัยต่อไปนะครับ แรงกล แรงกลเนี่ยจะมีผลรบกวนต่อพันธะภายในโมเลกุลนะครับทำให้เกิดการอ่อนแอหรือว่าถูกทำลายนะครับ เช่นเดียวกับความร้อน ตัวอย่างเช่นวิปครีมนะครับที่ถูกปั่น มันก็จะกลับไปเป็นนมเหมือนเดิมไม่ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นการใช้แรงดันสูงนะครับ ที่ทำให้ไข่ขาวแข็งตัวได้เช่นเดียวกับความร้อนนะครับ ต่อไปนะครับ การสูญเสียธรรมชาติด้วยโลหะหนัก โลหะหนักในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่าโลหะที่มีความหนาแน่นมากกว่า 5 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ เช่น ตะกั่วแคดเมียมปรอททำให้โปรตีนสูญเสียธรรมชาติได้ โดยโลหะจะไปรวมกับโปรตีน แล้วก็ทำลายพันธะระหว่างโปรตีนกับโปรตีนนะครับ หรือโปรตีนกับน้ำ มีผลทำให้โปรตีนเนี่ยตกตะกอนนะครับ ก็หมดไปแล้วนะครับ กับการเสียสภาพของโปรตีน ต่อไปผมจะมาพูดเกี่ยวกับการใช้น้ำมันในชีวิตประจำวันนะครับ ก็ตามคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้พูดไปเกี่ยวกับกรดไขมันอิ่มตัวและไม่อิ่มตัวนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์จากมันในการปรุงอาหารนะครับ ก็เราจะมาทำความรู้จักกับชนิดน้ำมันก่อนนะครับ น้ำมันเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆ ก็คือน้ำมันพืชแล้วก็น้ำมันสัตว์นะครับ โดยคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะคิดว่าน้ำมันพืชเนี่ย กินไปแล้วไม่อ้วนเท่าน้ำมันสัตว์นะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ น้ำมันพืชและน้ำมันสัตว์เนี่ย มันให้พลังงานในหน่วยน้ำหนักเนี่ยเท่ากันนะครับ ก็คือ 1 กรัมต่อ 9 กิโลแคลอรี่นะครับ ซึ่งหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นน้ำมันพืชหรือน้ำมันสัตว์ ถ้ากินในปริมาณมากก็จะให้ผลเท่ากันนะครับ เราจะมาอธิบายที่น้ำมันสัตว์ก่อนนะครับ น้ำมันสัตว์เนี่ยเป็นไขมันอิ่มตัวนะครับ มีคอเลสเตอรอลแล้วก็มีกลิ่นเหม็นหืนด้วยครับ มักจะแข็งตัวที่อุณหภูมิห้อง โดยน้ำมันสัตว์เนี่ยก็จะมีพวกสัตว์ทุกชนิดเลยครับ แล้วก็น้ำมันมะพร้าวและน้ำมันปาล์ม ต่อไปนะครับ น้ำมันพืช น้ำมันพืชเนี่ยจะมีคุณสมบัติตรงข้ามกับน้ำมันสัตว์เลยครับ น้ำมันพืชส่วนใหญ่จะประกอบไปด้วยกรดไขมันไม่อิ่มตัวนะครับ มีคอเลสเตอรอลน้อยกว่า แล้วก็มีกลิ่นเหม็นหืนเมื่อใช้แล้วนะครับ น้ำมันพืชเนี่ยก็จะได้แก่น้ำมันพืชทุกชนิดเลยนะครับ ยกเว้นน้ำมันมะพร้าวแล้วก็น้ำมันปาล์มนะครับ ต่อมาอันนี้สำคัญนะครับ วิธีการเลือกน้ำมันในการปรุงอาหาร การใช้น้ำมันปรุงอาหารเนี่ยเราต้องคำนึงถึงความร้อนนะครับ เป็นหลัก นอกจากการเลือกน้ำมันที่ถูกต้องจะทำให้อาหารอร่อยแล้วเนี่ย มันจะทำให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะครับ ถ้าเราเลือกน้ำมันผิดเนี่ยมันอาจจะมีโทษต่อร่างกายได้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ การผัดเนี่ยเราใช้น้ำมันน้อยนะครับ เหมือนเวลาเราผัดข้าวผัดอะคงไม่มีใครใส่น้ำมันเป็นลิตรหรอกนะครับ เวลาผัดข้าวผัด ดังนั้นเราจะใส่น้ำมันแค่นิดเดียว เราจะใช้น้ำมันพืชชนิดใดก็ได้นะครับ ในการผัดข้าวผัด ต่อไปนะครับ การทอด การทอดอาหารเนี่ยมันต้องใช้อุณหภูมิที่สูงมากนะครับ แล้วก็ใช้น้ำมันมากด้วย ดังนั้นเราไม่ควรใช้น้ำมันพืชนะครับ เพราะว่าน้ำมันพืชเนี่ยจุดเดือดมันต่ำ ถ้าเกิดว่าเราทอดไปนานๆเนี่ย มันจะทำให้เกิดสารพิษขึ้นนะครับ ซึ่งมันไม่ดีต่อร่างกาย แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้น้ำมันสัตว์เนี่ยทอด เราจะได้อาหารที่มันถูกประเภทนะครับ ต่อไปนะครับ การทำน้ำสลัดอย่างสุดท้ายแล้วนะครับ น้ำสลัดประเภทต่างๆเนี่ยต้องใช้น้ำมันที่มันไม่แข็งตัวนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้น้ำมันแข็งตัวเนี่ยมันก็จะเป็นก้อนนะครับ ซึ่งน้ำมันที่มันไม่แข็งตัวเนี่ยก็คือน้ำมันข้าวโพด น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันมะกอกอะไรพวกนั้นนะครับ ที่เป็นน้ำมันพืช ก็สรุปอีกทีนะครับ การผัดเนี่ย ก็จะใช้น้ำมันพืชนะครับ ส่วนการทอดอาหารเนี่ยจะใช้น้ำมันปาล์ม การทอดอาหารก็พวกการทอดไก่ทอดปลาทอดกล้วยแขกทอดปลาท่องโกะทอดโดนัทอะไรพวกนั้นครับ จะใช้น้ำมันปาล์มนะครับ หรือว่าน้ำมันสัตว์ การทำน้ำสลัดนะครับ จะใช้น้ำมันพืชนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับประโยชน์ของสารชีวโมเลกุลในชีวิตประจำวัน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
Discovery Houston, mission
1, 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1. Enter bed. Houston, contact with 1, 2, 3, 4.